สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มารีวิวสระน้ำครับ สระน้ำมีสองลูก ลูกนี้กับลูกนู่นครับ อยู่หลังวัดขามชังโคนะครับ เต็มเปี่ยม ชุมชนก็เอาไปทำน้ำประปานะครับ นู่นสีฟ้าๆนะครับ ก็เต็มนะครับ ผมก็เพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับ <laughs> เพิ่งรู้ว่ามีบ่อทำ เห็นดินเพิ่งน่าจะเป็นเพิ่งรอยขุดนะครับ แต่น้ำเต็มพอดี ก็ถือว่าโชคดีนะครับของชาวบ้าน ตรงนู้นก็เป็นเขา ก็น้ำคงหลายเหมือนกันนะครับ ก็คอยดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงเรื่อง อันนี้วัดขามชังโคนะครับ ครับ ได้มาเยี่ยมมาชมมาดูครับ เดี๋ยวอีกสักเมษามีนา น้ำจะแห้งขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมวันหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็มาดูข้อมูล เอามีศาลตะปูนะครับ ไปศาลตะปูสักหน่อยครับ คุณลุงก็มาเลี้ยงงัวนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ